ความสนุกที่ได้ติดตามคณะดนตรีปี่พาทย์ออกไปบรรเลงดนตรีตามที่ต่างๆและคำชมเชยที่ได้รับจากผู้ฟังด้วยความเอ็นดูที่มีต่อลูกครึ่งไทยอเมริกันเมื่อเป็นจุดเด่นเล่นดนตรีอยู่ในวงเปลี่ยนให้เรม่อน เฮ็นรี่เด็กน้อยในขณะนั้นมีกำลังใจฝึกหัดดนตรีปี่พาทย์เรื่อยมาจนถึงวันนี้ไม่น้อยกว่า 30 ปีมาแล้ว ก่อนจะรับหน้าที่ดูแลวงดนตรีปี่พาทย์คณะผู้ใหญ่สมานอินอ่อนต่อจากผู้เป็นพ่อเลี้ยงและรวมลูกวงร่วมบรรเลงถวายมือภายในงานพิธีไหว้ครูประจำปีมีลูกศิษย์สายดนตรีนาฏศิลป์ในจังหวัดลพบุรีเข้าร่วมไม่น้อย
Hello <laughs> Could you teach me please?
ใช่ ได้ครับ
ได้เลยอุ๊ย
สอนได้ครับ
พูดภาษาไทยได้ ชัดด้วยเนาะขัดกับหน้าตา <laughs> จริงๆ แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้คุยกันรู้จักกันมาก่อนเนี่ยก็คงจะดูไม่ออกเนอะเดาไม่ถูกว่าแบบทำไมถึงได้พูดภาษาไทยได้ชัด
อเมริกันเลย
แล้วก็เล่นดนตรีไทยได้ดีขนาดนี้ จริงๆ แล้วก็เป็นเพราะว่าคุณเรม่อน เฮ็นรี่เนี่ยเขาโตมากับบ้านดนตรีไทยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็พอ มีความรู้พอที่จะส่งต่อให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้ก็ใช้บ้านดนตรีไทยในจังหวัดลพบุรีเป็นที่สอนด้วยนะคะ
ครับก็พัฒนาต่อไป
เดี๋ยวต้องขอเรียนสักหน่อยแต่ว่ามันไม่มีโน้ตติดไว้เลยเหรอคะครู
ใช่ครับไม่มีครับที่นี่จะสอนแบบไม่ใช้โน้ตเราจะใช้เป็นการท่องจำมากกว่า
เพียวๆเลยเหรอ ท่องจำเอาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มือใหม่หัดตีนี่จะตายคารางไหมคะเนี่ย
พอไม่ถึงขนาดนั้นครับ ลองดูครับ
<laughs> เอาเริ่มจากอะไรก่อน
เริ่มจากการจับไม้ก่อนครับ
จับมา
ว่างจากงานประจำที่รับบรรเลงให้กับคณะลิเกผาภูมิขวัญใจมาลัยนาคนักดนตรีสายเลือดใหม่เรม่อน เฮ็นรี่ยังเปิดบ้านสอนศิษย์มาฝึกหัดดนตรีไทยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพื่อเป็นพื้นที่เรียนรู้ให้กับผู้สนใจยึดคติส่งต่อความรู้ดังที่ตนเคยได้รับจากครูในวงปี่พาทย์และชั้นเรียนดนตรีไทยของวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีซึ่งเจ้าตัวเป็นศิษย์เก่า แม้เรม่อน เฮ็นรี่เคยย้ายกลับไปอยู่กับครอบครัวที่รัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาแต่ยังผูกพันนำผืนระนาดติดตัวไปซ้อมมือนานถึง 5 ปีก่อนกลับมารับช่วงต่อคณะดนตรีปี่พาทย์ด้วยความถนัดและใจรัก หวังอยากให้ดนตรีไทยเป็นที่ชื่นชมเสมอ
เป็นสิ่งที่ผลักดันทำให้เราต้องทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่งั้นคนจะมองอีกมุมหนึ่งคนจะมองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่คนไทยมันจะเอาไปตีถูลู่ถูกังเอาไปทำแบบไม่ดี ถ้าเขาพูดคำนั้นมาเราจบ เพราะเราไม่เหมือนคนอื่นอย่างหนึ่ง เราเลยต้องพยายามทำให้มันดีขึ้นทำทุกครั้งให้มันออกมาดีที่สุด เพื่อที่แบบว่าเขาจะได้ไม่ว่าว่าอันนี้ดนตรีไทยของเขานะของมีครูนะ
เราเป็นลูกเราอะไรเงี้ยก็ให้เขาเรียนเรื่อยไปเลยต่อเขาให้เป็นครูเขาครั้งแรกเขาจะไปเรียนเข้าราชการบอกไม่ต้องเข้าราชการหรอกแค่นี้เราก็พอกิน เขาบอกเขาแค่นั้นแล้วเขาก็ ต่อไปเรื่อยเลย
ค่ะ
มาเอามาหัดปี่พาทย์ตลอดไปเลย
ค่ะ
หัดปี่พาทย์มาแล้ว จนมาเรื่อยๆมาเรื่อยจนป่านนี้เขาก็เป็นครูต่อสอนพวกลูกน้องเขามาเรื่อยๆ
ความตั้งใจจริงนับจากเริ่มตีฆ้องมอญเป็นเครื่องดนตรีแรกที่ฝึกหัดเล่น เรม่อน เฮ็นรี่ก็ขยับมาสู่เครื่องดนตรีอื่นๆจนบรรเลงได้ครบทุกอย่างที่มีในวงปี่พาทย์เพราะเห็นว่าเป็นวิชาติดตัวและเป็นมรดกดนตรีที่ส่งต่อไปยังศิษย์รุ่นใหม่ดังเห็นแบบอย่างมาน้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS รายงาน